ก็สวัสดีด้วยครับ วันนี้ครับแม่งเมื่อกี้หมายเป็นที่อะไรไม่รู้นะวันนี้นะก็จะมาสอนวิธีการ เอ่อใช้ Terraria แบบเกรียนๆนะครับ นี่นะ <coughs> นี่เนี่ยไว้เสกของนะฮะ นี่ นี่ตัวที่ผมใช้อยู่นะ เกรียนๆนะครับนี่ มันก็สามารถใส่ของอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวผมจะเว็บให้นะครับ เออ เดี๋ยวกูจะสร้างตัวใหม่ก็ได้นะนิ้วนะ อ้าวแล้วตัวกูเมื่อกี้ เตือนนะอ๋อฮะยังอยู่นะครับ เออตั้งชื่อนี่ player ชื่ออะไรก็ได้ สมมติชื่อหนึ่งสองสามสี่นะฮะ นี่เป็นการว่าตกของประมาณนี้คือตกแค่เงินนี่ตก เพราะว่าเงินปานกลางนะ นี่เตอตกหมดเลยนะ นะเป็นหวัดหน่อยนะอืมไอ้พวกนี้ก็จะเป็นพวกใส่ชุดเกราะนะ อืม อืมเป็นชุดนะ <coughs> เป็นหวัดนิดหน่อย นะนี่ นะฮะ วางตามอย่างนี้นะครับ วันนี้เอาไว้เสกของพวกปีก ที่เอาไว้ติดตัวเลยนะครับ เอาใส่ในนี้นะ อืม เราเสียเวลาไปหานะครับ อืม ไหนนะ <coughs> นะนะสาวนะครับ โอเคอย่างนี้นะ เอานี่คือเหี้ยอะไรวะ อ๋อพวกของบับบับนะบับ <coughs> นี่ก็จะเป็นของพวกเอาไว้ตัดไม้ไว้ <coughs> เอาไว้ให้เพื่อน หรือเอาไว้ใช้เองนะ <coughs> อืม อืม <coughs> อืม เดี๋ยวไป search หานะตัว L อืมแล้วก็ไปทางนี้นะ หานะมันก็จะมีหัวใจที่เราต้องไปหาในถ้ำ อย่างนี้นะ นี่ก็จะเป็นพวกเงินนะไอเห็นนี่มันเกี่ยว พวกเงินนะนี่เป็นพวกทองทอง ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ อ่ะนี่พวกเป็นพวกลูกกระสุนนะครับ นี่ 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 นี่นะฮะ ถ้านี่เอาไว้เก็บของเอ้ยอะไรก็ไม่รู้ตั้งแม่งแล้วนะนี่ไอเทมที่เราเก็บไว้นะ อ่าก็กด save as ไปนะ แล้วก็เขียนชื่อไปหนึ่งสองสามสี่ นะแล้วก็ save ไปโอเค แล้วกดกากบาทเดี๋ยวผมจะเอาเว็บ โหลดไปให้นะ นะ รอโคนะครับ มาอะไรนะโอ้ยเหี้ยเพียบเปย มามาเยอะแยะเนี่ย ช่างมันนะรอ โอ้ยค้างเบย กด นี่ single player นะครับนี่อันนี้สองสามสี่เบอร์หนึ่ง อย่างนี้นะมันก็จะมีของมานี่ ติ๊ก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 นะไม่ต้องมาเสียเวลานะครับ อืมเรียบร้อยนะครับนี่ มันเหลือเยอะแยะนะ นี่กระสุนไม่มีทั้งพันหนึ่งเลยนะ นี่ครับ เนี่ย อ่านะ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับผม